เจอกันเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆ วิตามินซีค่ะเพื่อนๆวิตามินซีนะจ๊ะนี่จ้า ต้านไวรัสนะคะ ต้านหวัดค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะหลานฉันทานดีดีค่ะนี่ค่ะ ทานเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะคะ เด็กๆนะคะ ถ้าผู้ใหญ่ก็4 เม็ดค่ะ ให้มันได้1,000 มิลลิกรัมหรือ1,200ก็ได้ค่ะนี่ค่ะวิตามินซีนะคะตัวนี้ค่ะทานอยู่ ดูสิคะบนหลังตู้ฉันนะคะ สินค้าฉันนะคะ นะ ดูได้เลยค่ะฉันทาน กินดีแล้วบอกต่อค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะฉันกินแล้วมันดีค่ะ ดีมากๆเลยฉันก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาทดลองใช้ลองซื้อกินซื้อใช้ดูเหมือนฉันเนี่ยค่ะดูแลร่างกายถ้าเรารักร่างกายของเรานะคะเราต้องดูแลนะคะนี่ค่ะอย่าให้มันเป็นอะไรไปก่อนเราก็อยู่กับลูกกับหลานเราไปนานๆนะคะนี่ค่ะ ตั้งแต่หลานฉันทานตัวนี้ไม่เคยเป็นเลยนะคะนี่ค่ะวิตามินซีตัวนี้ค่ะดีสุดยอดเลยค่ะ เม็ดหนึ่ง จะมี300มิลลิกรัมนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ300มิลลิกรัมนะคะ เด็กก็ทาน2เม็ดพอ600มิลลิกรัมผู้ใหญ่ก็ทาน4เม็ดให้มันได้1,200มิลลิกรัม กระปุกหนึ่งแค่312บาทเองเพื่อนๆเนี่ยค่ะมี80เม็ด80เม็ดนะคะ ของมัน ค่ะ ของเราของแท้นะคะไม่โกหกแล้วก็ไม่จกตานะจ๊ะเพื่อนๆใครสนใจทักทายนะจ๊ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ